สวัสดีค่ะหน้าน้ำแล้วนะคะออมจัดโปรโมชั่นให้นะคะ กับไม้ประดู่แบบนี้นะ จะเป็นทรงมือสอดสวยๆเลยนะคะ รุ่นนี้จัดให้เป็นรางสีนะคะ แล้วก็เป็น2ระบบด้วยกับราคาเพียง 1,599 บาทนะคะ ชุดนี้ได้อะไรบ้างนะคะ ชุดนี้จะได้พันท้ายไม้ประดู่สวยๆแบบนี้นะคะ เป็นทรงมือสอดแบบนี้นะ เป็นรุ่น D3 นะคะ ตัวนี้ได้แบบนี้เลยนี่ ตัวนี้นะคะจะได้เป็นรางอลูมิเนียมนะคะ เป็นรางมะเฟืองทรงกลมสีดำแบบนี้นะคะเฉพาะรางจะยาวอยู่ที่ 120 เซนนะคะ ช่วงชักจะอยู่ที่ 65 ทิ้งปลายอยู่ที่ 45 นะคะ เพราะว่าตัวนี้เป็น 2 ระบบเนาะ อ้อมแถมยางให้ไป 2 ชุดแบบนี้นะคะ จะเป็นยางยิงนก 1 เส้น แล้วก็เป็นยางยิงปลา 1 เส้นนะ ลูกดอก 2 เงี่ยงนะคะ 1 ดอกแบบนี้ ลูกเหล็กนะคะ แบบนี้อีก 30 ลูก 6 มิลแบบนี้เลย ปีกนะคะจะเป็นปีกสแตนเลสสวยๆแบบนี้นะคะ อย่างนี้ กว้างขนาด 40 เซนนะ แบบนี้ทั้งหมดนี้ 1,599 บาท ใครสนใจนะคะ โทรมาสั่งได้เลยนะคะ น้ำขึ้นแล้วนะคะ ลูกค้ารีบกดรีบสั่งมาได้เลยจ้า
นี่ไงของแถมครบแล้วนี่ไง